สวัสดีครับ โอ๊ตจาก JW TECH นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ UPS จากแบรนด์ APC Schneider กันนะครับ UPS ของเรานะครับมีให้เลือกทั้งหมด 2 รูปแบบหลักๆ ได้แก่ 1 Single Phase และ 2 Three Phase ครับ เริ่มต้นกันที่ Single Phase ก่อนนะครับ กลุ่มนี้นะครับเหมาะกับงานออฟฟิศ บ้าน หรือองค์กรขนาดเล็กครับ จนไปถึงขนาดกลาง ซึ่งออกแบบไปทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ 1 Back UPS คือด้านซ้ายมือของโอ๊ตเลย เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ เหมาะกับงานออฟฟิศหรือเรียกใช้งานในบ้าน รองรับโหลดตั้งแต่ 0.5 kVA จนไปถึง 2 kVA ครับ และตัวต่อมานะครับทางด้านขวามือของโอ๊ตก็คือ Smart UPS รุ่นนี้นะครับเป็นการอัปเกรดขึ้นมาจาก Back UPS ไม่ว่าจะเป็นการรองรับโหลดแรงดันที่เสถียรกว่าเดิม หรือรับโหลดได้มากกว่าเดิม ตั้งแต่ 1 kVA จนไปถึง 3 kVA ครับ
และตัวที่ 3 นะครับ Online UPS ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปของ Single Phase จุดเด่นคือการกระจายไฟที่เสถียรและต่อเนื่องที่สุดครับ รองรับโหลดตั้งแต่ 1 kVA จนไปถึง 20 kVA นะครับ เหมาะกับการใช้งานในระบบ Data Center ที่สำคัญนะครับ ทุกเครื่องนะครับมาพร้อมกับ Stabilizer ช่วยป้องกันไฟกระชาก และแก้ไขปัญหาไฟตกได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และรุ่นต่อไปนะครับรุ่นที่ 2 Galaxy V Series นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งรองรับโหลดได้ตั้งแต่ 10 kVA จนไปถึง 1,500 kVA ครับ มีการออกแบบให้ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประหยัดไฟกว่าเดิม พร้อมกับการกระจายแรงดันที่smooth เสถียรและมีคุณภาพสูงกว่าเดิมครับผม
สรุปนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้งานในบ้าน ออฟฟิศ โรงงานหรือ Data Center นะครับ Schneider ก็มีโซลูชัน UPS นะครับที่เหมาะตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า หากลูกค้าสนใจต้องการรุ่น UPS นะครับของ Schneider สามารถติดต่อที่ JW TECH ได้เลยครับ เราจะมีทีมงาน Engineer คอยให้คำปรึกษาดูแลอย่างใกล้ชิดครับ มาสัมผัสกับความน่าเชื่อถือประสิทธิภาพ และปกป้องพลังงานไม่มีใครเทียบได้นะครับ แล้วไว้วางใจทีมงาน JW TECH ตัวแทนจำหน่าย APC Schneider UPS ดูแลคุณ ถ้าลูกค้านะครับต้องการสินค้าหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ทาง Line Facebook หรือเว็บไซต์ครับ ครบถูกเร็วดีที่ JW TECH สวัสดีครับ